สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาดามจะพามารีวิวร้านติ่มซำในตำนานนะคะร้านนี้จะบอกเลยว่าเป็นร้านที่เขาย้ายไปเปิดใหม่แล้วร้านนี้ก็คือกว้างขวางแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมนะคะการจัดเรียงโต๊ะแบบว่าไม่แออัดจนเกินไปทุกคนเป็นร้านติ่มซำที่แบบค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเลยทุกคนจะบอกว่าราคาหลักสิบแต่ฝีมือนี่เชฟระดับโรงแรมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาดามไปลองมาแล้วไปมาสองครั้งนะทุกคนเพราะว่าดูรีวิวจากในเน็ตแล้วก็อยากลองไปชิมดูว่าเอ๊ะรสชาติมันจะเป็นเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่าพอไปจริงๆทุกคนบึบเห็นแบบว่าโอ้โหคนมาต่อคิวเยอะมากและบริการคือเราไม่ได้ต้องรอนานขนาดนั้นนะเพราะว่าเขาจัดโซนแล้วก็แบ่งเป็นคิวอันนี้มาดามเหลือบไปเห็นเนาะข้างโต๊ะโอ้โหแบบน่าทานมาก ของมาดามสั่งนี่แบบสั่งมาเกือบทุกอย่างเลยนะทุกคนคืออยากลองอะว่าเอ๊ะรสชาติมันจะเป็นยังไงแต่ที่ชอบมากเลยอันนี้ทุกคนก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงก็คือแบบดีมากแป้งนุ่มแบบคือแบบไม่อยากจะบอกเลยว่าแบบชอบมากทุกคนดูจากที่มาดามรีวิวเนาะจะเห็นว่าแป้งเขานี่แบบบางแล้วก็แบบว่าไส้คือเน้นๆเลยทุกคนอันนี้ดีอันนี้ถ้าไปแล้วมาดามแนะนำให้สั่งนะทุกคนเพราะว่าดีต่อใจจริงๆสำหรับคนที่แบบว่าอยากแบบให้มันมีรสชาติเขาก็จะมีพริกให้เมื่อกี้ที่เห็นเมื่อกี้แล้วทุกคนเราก็สามารถที่จะ กินคู่กับพริกได้เลยแต่ส่วนตัวมาดามเนี่ยก็จะมีปัญหาอะไรไหมทุกคน ตะเกียบค่ะเพราะว่าใช้ตะเกียบไม่ค่อยเป็นเนอะทุกคนแต่ว่ามันก็ได้ feel ดีเนอะทุกคนก็คือเราลองมาทานโดยปกติแล้วจะบอกว่าก่อนหน้านี้แทบจะ ไม่มีโอกาสไปกินเลยเพราะว่าไม่ค่อยชอบมีความรู้สึกว่ามันจืดๆเนาะเวลาเห็นเขาขายแต่จริงๆแล้วเรามากินแล้วเราก็ได้อีก feel นึงโดยเฉพาะฮะเก๋าเขาคือดีมากทุกคนอันนี้ตีนไก่แบบคือเปื่อยมาดามก็ชอบเมนูนี้เหมือนกันส่วนขนมจีบไม่ต้องพูดถึงทุกคนดีทุกไส้เลยทุกคนแล้วราคาคือดีงามไม่แพงมากทุกคนทุกคนดูสีสันแบบโอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่า ขนมซาลาเปานี่ก็คือแบบมาดามสั่งมาทุกไส้เลยนะทุกคนสั่งมาเพื่อจะลองอันนี้ก็ดีอันนี้ผักกาดตุ๋นอันนี้ขนมหวานเขาก็จะอร่อยเหมือนกันอะเดี๋ยวเรารีวิวอาหารไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูกันนะทุกคนว่าเอ๊รสชาติมันจะเป็นยังไงเริ่มจากอันนี้เลยตีนไก่นี่คือแบบว่าเด็ดสระตีทุกคน เอามาชิมกันแต่ว่าใช้ตะเกียบก็ยากด้วยเนอะทุกคนอ่ะลอง โอ้ยไม่ไหวทุกคนมันจะยังไงมันต้องกัดเลอะเทอะมาดามก็เลยขออนุญาตเนาะขออนุญาตชิมแบบว่านอกรอบแล้วกันนะทุกคนอันนี้ก็ดีอันนี้แบบว่าเป็นแบบ เหมือนเอ็นอะเอ็นหมูอันนี้ผักกาดผักกาดเหมือนตุ๋นนะข้างในก็จะมีไส้ทุกคนคือรสชาติเด็ดทุกอันเลยจะบอกว่ายังไงดีอยากให้เพื่อนๆไปลองเนาะเพราะว่ารีวิวในอินเทอร์เน็ตนี่ก็คือแบบคนไปเยอะมากแล้วคนก็ไปรอคิวเยอะมากอย่างที่
Wow.
มาดามถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเมื่อกี้คือคนเขารอคิวแบบนั้นจริงๆเลยทุกคนเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าเนาะทุกคนปิดบ่ายสามโมงเย็นนะทุกคนก็ไปลองกันได้เขาจะมีวันหยุดอยู่เนาะอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะมีวันหยุดน่าจะเป็นวันจันทร์นะถ้ามาดามจำไม่ผิดนะทุกคนก็ก่อนที่จะไปก็สามารถเช็คเนาะในอินเทอร์เน็ตได้เพราะว่าเป็นร้านดัง ของกินแถวเขตเจริญกรุงเนาะร้านจะอยู่หน้าปากซอยเจริญกรุง แปดสิบเก้า แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถนะคะทุกคนเพราะว่าเขามีที่จอดรถให้สะดวกสบาย เราสามารถไปจอดตรงบริเวณวัดได้เนาะเพราะตรงข้ามเขาก็จะเป็นบริเวณวัดแล้วก็จะมีพื้นที่จอดนะทุกคน